ที่เผา แล้วก็เอาสีทอง เนี่ย เทพเจ้าและ คือมาตอน4 ดีว่า บริษัทที่เข้าใจเราว่าแบบนั้น โอ้เขียนเป็นกระดูกสุดๆละคือ ไอ้ตัวเนี้ยไม่มีนะ ไอ้ตัวเนี้ยไม่มีนะในที่เราช่างทำตู้ทำอะไรเลย
อืม
เวลาก่อนวางเนี่ยบอกเด็กว่าต้องเอาคุณต้องเอาระดับน้ำมาวางนะ ไม่ได้ระดับคุณต้องหนุนนะ ขยับหน่อย
อืม
ที่แล้วแล้วนะฮะแต่มาเช็คแล้วคัดแล้วก็ยังขาดอีกก็เลยต้องเผาเสริมอีกปัญหาว่าตอนแรกผมแย้งไปว่า ควรจะให้เขียนตรงนี้เขาบอกว่าไม่ต้องแล้วกันเพราะว่า
อืม
เขาส่งมายังไงให้ทำอย่างนั้น
เดี๋ยวจะให้ทางจังหวัดทำหนังสือมาเป็นทางการ
ได้ ทำหนังสือขอมาแล้วเดี๋ยวเราทำให้สักครู่หนึ่ง
ค่ะ อ่า
ได้เราก็มา ถอดรูปแบบสมมติ เรามองดูแล้วว่าเราต้องใช้รูปแบบถึง10ชุดเราก็ถอดรูปแบบมา10ชุดแล้วทิ้งให้แห้งตรงนี้ขั้นตอนตรงนี้ใช้เวลาไม่ได้เลย
อืม
ตอนแรกถ้าเราไม่เรา
อันนี้โถเก่า
เนี่ยถ้าเรา
ใหญ่หน่อย
ทีนี้
อืมนี่ก็เท่ากันหมดเลยใช่ไหม
แต่มันก็มีข้อดีว่ามันสวย
อ่า
แต่ถ้าอย่าง นี่นะฮะเราเข้าประชุมเราก็จะใครจังหวัดเพราะผมไม่รู้ไง
อื ม
คือผมตัวผมไม่รู้ละ
อย่าง อย่างเงี้ยสมุทรสาครก็มีชื่อ ก็ต้องมีแพ็คกล่องเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ครับตอนนี้ท่านรองให้เจ้าหน้าที่ประสานตรงไหน
อ๋อ
อ่า
เพราะว่าก็ทำตาม
ทำทยอยทำไป
ทำเหมือนกับ ตราเขาส่งมายังไงเราก็ทำเดินหน้าไปตามนั้น
นะคะนี่นะคะ
ครับอันนั้นเป็น